สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ME to YOU Channel นะคะ คลิปนี้เป็นของคนที่เกิดวันพุธนะคะ อุปนิสัยคุณวันพุธเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ คนวันพุธนะคะ เป็นคนธาตุเถ้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือน่าจะเป็นสี ขี้เถ้าอะค่ะ สีขี้เถ้านะคะ เป็นคนซื่อตรง เสียสละ แถมใจบุญอีกต่างหาก แต่เป็นคนขี้โรค ใช้เงินเก่ง และอาจจะต้องพลัดพรากจากถิ่น จากบ้านเกิดนะคะ คนเกิดวันพุธเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบการติดต่อเจรจา ดวงชะตาสดใสเจริญก้าวหน้า เพราะมีปัญญาดีไม่ค่อยตกต่ำและลำบากนัก เอาตัวรอดได้ดีเสมอ มีศิลปะในการพูด ทำให้คนยอมรับ คือทำค้าขายก็จะดีนะคะ ทำธุรกิจต่างๆ ดีมากกว่าการรับราชการ มีสติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด แต่ว่าความจำไม่ค่อยดีค่ะ ชอบลืมเป็นคนปรับตัวเก่ง รักธรรมชาติ ไม่อวดเก่ง เป็นคนนอบน้อมถ่อมตน รู้จักกาลเทศะ ชอบการศึกษาหาความรู้ อ่านใจคนเก่ง มีฝีมือเชิงประดิษฐ์ ข้อเสียนะคะ มีอยู่ก็คือเป็นคนเจ้าชู้ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถ้าอยู่ก็มักจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปจนหมดจนได้ ความคิดไม่ค่อยอยู่นิ่งค่ะ เปลี่ยนอารมณ์บ่อยๆ เป็นคนขี้เบื่อง่าย ทนได้ไม่นาน คนวันพุธถ้าเกิดกลางวันนะคะ อุปสรรคจะน้อยกว่าคนที่เกิดกลางคืนค่ะ และต้องปรับปรุงความเจ้าชู้ของตัวเองนะ เพราะเจ้าชู้เนี่ยแหละจะส่งผลไม่ให้สมหวังในเรื่องของความรัก ส่วนเรื่องโชคชะตาก็จะมีอะไรที่ อะไรฟลุกๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ผู้ชายที่เกิดวันพุธ เป็นคนช่างคิด ช่างพูด ช่างเจรจา อ่อนหวาน รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ใจกว้าง มีนิสัยชอบพูดโน้มน้าวเก่ง สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรัก ถ้าคิดจะรักใครแล้วก็จะทุ่มเทสุดๆ มักจะชอบคนใกล้ๆตัวค่ะ ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ มักจะเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดและคิดอะไรทำแตกต่างจากคนอื่น คำพูดมีเสน่ห์ค่ะ รู้จักเอาใจตัวเอง เอาคำพูดที่สามารถพูด สิ่งดีๆให้เสียได้ และก็ทำให้สิ่งเสียๆให้ดีได้เช่นกันค่ะ ชอบยกย่องเยินยอ มีอุดมการณ์อุดมคติเจ้าบทเจ้ากลอน ขี้โมโหง่ายแต่ก็กด คือขี้โมโหง่ายแต่ก็หายเร็วอะค่ะ ชอบเสียสละ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเวลาดีก็ดีใจหาย ร้ายก็ร้ายน่าดูเหมือนกัน เจ้าน้ำตาชอบเรียกร้องความสนใจ และก็ร้องไห้อ่อนไหวง่าย จะชอบผู้ชายที่ชอบที่เอาใจและเป็นผิวสองสีนะคะ ผู้ชายที่เกิดวันพุธ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์และก็วันพุธด้วยกันค่ะ ส่วนผู้หญิงที่เกิดวันพุธนะคะ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันพุธเช่นกัน และก็วันศุกร์และวันเสาร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และขอให้คนวันพุธมีแต่ความโชคดีค่ะ รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบาย